เพื่อนตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่แล้วนะครับพอดี อยู่ลำปางกับอยู่อุตรดิตถ์เขาตรวจรถนะครับ ครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kung Chanel เที่ยวแหลกนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่เชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุบลราชธานีนี่ครับ บรรยากาศก็ขอข้างหลังเพียบ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางครับนี่เราอยู่ที่ปั๊มปตท ทางไป หาดคูเดือนะครับเพิ่งเติมน้ำมันเสร็จนะครับน้ำมันเต็มถังแล้วครับ พร้อมออกเดินทางสู่เชียงใหม่แล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ขอไปเติมเสบียงก่อนนะครับ แล้วเจอกันจังหวัดต่อไปครับผมตอนนี้เราอยู่ที่คำเขื่อนแก้วแล้วนะครับ พักรถครับผม เติมพลังครับ แก้ง่วงครับ ตอนนี้เป็นเวลา โอ้จะหกทุ่มแล้วครับ แล้วก็ยังเดินทางอีกตั้งแปดร้อยกิโลโอ้ถึงพรุ่งนี้ตอนเกือบเที่ยงนั่นแล้วมั้งครับ ขออนุญาตเดินทางแล้วเติมพลังก่อนนะครับแล้วเจอกันครับผม ครับผมตอนนี้ เราอยู่ที่เสลภูมิร้อยเอ็ดแล้วนะครับ กำลังพักรถอยู่นะครับเพิ่งมาถึงแวะเข้าห้องน้ำเรียบร้อยอะไรเสร็จ ก็เดินทางต่อครับ ยาวๆคืนนี้ครับ ก็จะแวะ เติมน้ำมันแล้วก็พักร่างกายไม่ให้ฝืนครับ เอาปลอดภัยไว้ก่อน ถึงตอนไหนค่อยว่ากัน แล้วเจอกัน ปั๊มต่อไปครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ที่สารคามแล้วนะครับ พักรถครับผม เต่าเต่าเหลือง จากเต่าขาวเป็นเต่าเหลือง ตอนนี้เป็นเวลาตีสองแล้วครับ ก็อยู่ที่ปั๊มแก๊สครับ พักครับ ตอนนี้ออกมาจากวนสามร้อยโลแล้ว สู้ต่อไปครับ เจอกัน จังหวัดต่อไป
ตอนนี้ตอนนี้มาถึงเพชรบูรณ์แล้วนะครับนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆเลยนี่ครับ นี่บรรยากาศตอนเช้าๆให้เพื่อนๆชมหมอกกำลังลงครับผม เออยังไม่ได้นอนเลยครับพี่น้อง ดันยาวครับดันยาว ลุยครับลุย นะครับหมอกสวยขออนุญาตเดินทางก่อนนะครับ
เพื่อนตอนนี้เรามาอยู่ที่ปตทหล่มสักเก่าแล้วนะครับ มาพักรถครับแล้วก็ อาหารเช้าของผมคืออเมซอนครับ คาปูชิโน่นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆกำลังเจ็ดโมงเช้า นะครับปั๊มแล้วก็พร้อมออกเดินทางต่อแล้วครับ แล้วเจอกัน
เดินทางกันต่อนะครับโอ้เก็บบรรยากาศภูเขาสวยมากเลยครับ ที่เพชรบูรณ์ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆชม บรรยากาศครับ ขออนุญาตเดินทางต่อกันนะครับ
เพื่อนครับผมตอนนี้เราอยู่ที่พิษณุโลกแล้วครับ อยู่ทุ่งแสลงหลวง ครับผมดันยาวครับวันนี้เรื่อยๆครับ เต่าเหลือง ลุยครับ บรรยากาศก็อากาศร้อนครับแปดโมงแล้วครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับขออนุญาตเดินทางต่อก่อนนะครับ
เพื่อนๆตอนนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดแพร่แล้วนะครับ อยู่เด่นชัย นิวปั๊มครับผมจอดพักเหลืออีกร้อยแปดสิบโลครับ ก็ถึงเชียงใหม่แล้ว อดทนอดทนครับยังไม่ได้นอนเลย เลยเลยครับเพิ่งผ่านด่านมา รอดครับรอดแล้วเจอกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่แล้วนะครับพอดี อยู่ลำปางกับอยู่อุตรดิตถ์เขาตรวจรถนะครับ ด่านเยอะครับวันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ
ก็เออน่าจะไปหาอะไรกินครับ เพราะว่าขึ้นเสมิงต่อ แล้วเจอกันเพื่อนตอนนี้เราอยู่ที่ปตทแม่ริมแล้วนะครับ อันนี้แวะมาเติมน้ำมันแล้วก็เข้าห้องน้ำครับ เราก็จะเดินทางไปเสมิงต่อ แล้วเจอกันที่เสมิงครับ นี่เราออกมาจากเสมิงแล้วนะครับ เรากำลังเดินไปทางไปที่พักครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาทำธุระสองสามวันผมก็กลับแล้วครับ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนไกล อี พี นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ ว่าเราจะไปไหนต่อในเชียงใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ